เรียนคณะกรรมการประเมินและคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กศน.ตำบลท่าข้าม ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลท่าข้าม สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออรัญประเทศ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านสโนน้อย ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว มีบริหารงานโดย นางพรทิพย์ทวีงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภออรัญประเทศ มีนางพนภานวลรักษา เป็นครูกศน.ตำบล ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน Good Teacher 1 ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าข้าม ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ครบถ้วนทั้ง 13 รายการ และมีการรายงานผลการดำเนินงานระดับตำบลที่เป็นปัจจุบัน 2. ระดับความสำเร็จของการทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลท่าข้าม กศน.ตำบลท่าข้าม มีการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหา และความต้องการที่จำเป็นในการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานกศน.และมีความเป็นปัจจุบัน มีการรายงานผลดำเนินงานในระบบ DMIS มีการติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรม 3. จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กสม.ตำบลท่าข้าม มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 50 คน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 53 คน 4. จำนวนความสำเร็จการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ และแผนการเรียนรู้รายบุคคล มีปฏิทินการพบกลุ่ม และแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่ว ผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ของผู้เรียนทั้งหมดที่รับผิดชอบ ในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไป กศน.ตำบลท่าข้าม มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 53 คน มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 72.86 โดยครูการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ออกแบบและจัดกระบวนการเรียนรู้ มีสรุปผลการเข้ารับการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ NNET มีรายงานการเข้าใช้ ETV สื่อออนไลน์ มีการบันทึกผลการติดตามผู้เรียนไม่มาพบกลุ่ม และการเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรม ผู้เรียนมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องนักศึกษาอ่านหนังสือไม่ออก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วิจัยในชั้นเรียนเรื่องการเขียนคำศัพท์ ภาษาอังกฤษอ่อน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน 5. ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าข้าม มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียน และเทียบโอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีผู้จบหลักสูตร 12 คน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีผู้จบหลักสูตร 8 คน 6. ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลท่าข้าม มีค่าเฉลี่ยผลการเข้าสอบปลายภาคอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าระดับมาตรฐานที่สำนักงานกศน.กำหนดไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 คือ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 90 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 92.45 8. จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลท่าข้าม มีการจัดทำสรุปผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรม การศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ เป้าหมายจำนวน 6 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 12 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ แบบชั้นเรียน เป้าหมายจำนวน 9 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 11 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายจำนวน 6 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 15 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน 3 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 15 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน 4 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 15 คน 9. ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลท่าข้าม มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพที่นำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเดิม สร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ พัฒนาตนเองและครอบครัว คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนำความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัว เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ที่นำความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัว เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้จบหลักสูตรการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้สร้างรายได้เสริม พัฒนาตนเองและครอบครัว เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดชาวตลาด จำนวน 135 คน ผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน จำนวน 31 คน ผู้รับบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ จำนวน 20 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน 20 คน ความสำเร็จของการจัดโครงการกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กศน.ตำบลท่าข้าม มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ได้แก่ อาคารอเนกประสงค์บ้านสโนน้อยหมู่ที่ 2 และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าข้าม โดยมีกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือชุมชน 12. ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศน.ตำบลท่าข้าม มีการร่วมประชุมวางแผนพัฒนาระดับตำบล จัดเวทีประชาคมหมู่บ้าน และได้รับการสนับสนุนสถานที่ทำการกศน.ตำบลท่าข้าม จากผู้ใหญ่บ้านสโหนน้อยหมู่ที่ 2 ตำบลท่าข้าม
ครับ ผมนายสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลท่าข้ามนะครับ ครับสำหรับชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นภาคีเครือข่ายของกศน ของตำบลท่าข้ามนะครับ ก็ได้สนับสนุน สถานที่นะครับ ให้กับกศนตำบลนะครับ เช่นอาคารนะครับ ก็จะใช้จุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำนะครับ ก็ ช่วยนะครับสนับสนุน ของกศนนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดกับในตำบลนะครับ เพื่อที่จะได้เล็งเห็น ประชากรในตำบลท่าข้ามของเรานะครับ ที่ อยากได้วุฒิหรือว่า อาชีพต่างๆนะครับซึ่งก็มาเรียนจากกศน เพื่อที่จะได้ไปประกอบอาชีพนะครับก็เล็งเห็นจุดนั้นนะครับ ชุมชนก็ได้สนับสนุน ประกอบกับกิจกรรมต่างๆนะครับ ทางกศนนำมา ในที่ชุมชนหรือว่าศูนย์เรียนรู้แค่ตรงจุดนี้นะครับ ตรง สถานที่ศึกษาแห่งนี้นะครับกศนท่าข้ามนะครับ ก็จะให้ความร่วมมือนะครับสนับสนุน ในด้านต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าบุคลากรต่างๆนะครับ ชุมชน ก็ถือนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่มีกศน ตำบลนะครับ มาตั้งในพื้นที่แห่งนี้นะครับแล้วก็พร้อมชุมชนก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกๆด้านนะครับ
ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลท่าข้าม มีสภาพอาคารที่มีความมั่นคง และปลอดภัย เป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงกศน.ตำบล และบริเวณโดยรอบให้มีความร่มรื่น สะอาด และปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ และสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการสื่อเทคโนโลยี ให้บริการมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อออนไลน์ จัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการออกแบบและกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย อย่างครอบคลุมและเป็นระบบ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรมที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนร่วมจัดกิจกรรม ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง คือท่าข้ามโมเดล มาแก้ปัญหาและพัฒนาจนกระทั่งมีนักศึกษาเข้าสอบ 80% ทุกภาคเรียนของรักษามาตรฐานการจัดการศึกษาของกศน.ตำบลท่าข้าม การให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมาย ครูกศน.ตำบลท่าข้าม ใช้วิธีการให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษา และประชาชนที่เข้ามาเรียน และมารับบริการจากกศน.ตำบลท่าข้าม ที่มีทั้งกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ใหญ่ หรือกลุ่มผู้นำท้องถิ่น
สวัสดีครับผมนายธวัชคำเครื่องผมได้เรียนกศน.ตั้งแต่ประถมจนจบม.ปลายครับ ขณะนี้ก็ได้ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ ผมก็ขอขอบคุณกศน.ตำบลท่าข้ามที่ให้ความรู้ แล้วก็ได้วุฒิการศึกษามาประกอบอาชีพครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงกมลดุลดานิตนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ณปัจจุบันคือมีคุณครูหนิงคอยติดตามและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้กับ นักเรียนทุกคน แล้วก็จะมีหน้าที่ตามนักเรียนแล้วเพิ่มเติมคือกิจกรรมการเรียนการสอน แล้วก็หลักสูตรการสอนที่เพิ่มเติมมาให้ทำให้ปัจจุบันมีความรู้จากเดิมมากขึ้น แล้วก็สามารถนำวิชาที่คุณครูสอน มาปรับปรุงการใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้น
กศน.ตำบลท่าข้ามขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อประเมินคัดเลือกกศน.ตำบล 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2565 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ